เริ่มตั้งแต่ปี 60 มาเนี่ยชุมชนเมื่อก่อนของเราอยู่ในคลองลุกล้ำอยู่ในคลองไม่มีพื้นที่เป็นชุมชนแออัด
พอมีโครงการมาคุณภาพชีวิตดีขึ้นเป็นชุมชนถูกต้องเป็นชุมชนเมืองไม่ใช่สลัมเหมือนแต่ก่อน หลังจากนั้นเราก็ได้มีไทยเบฟเข้ามาช่วยปรับปรุงภูมิทัศน์แล้วก็มาสร้างสนามเปตองให้เราได้มีที่ออกกำลังกาย
เด็กๆของเราก็เป็นสมาชิกเปตองกันเยอะเลยแล้วก็มีครูมาสอนเด็กๆของเราเมื่อก่อนไม่เป็นนะเดี๋ยวนี้ชักเล่นเป็นละเด็กๆหรือผู้ใหญ่ผู้สูงอายุนะก็จะมีสนามสำหรับเต้นแอโรบิกออกกำลังกายเพื่อสุขภาพกันผู้สูงอายุผู้ใหญ่เด็กๆก็มานะมาพบปะกันนะพบปะสังสรรค์พูดคุยกันมีกลุ่มหลายๆกลุ่มก็จะมากันที่นี่
ดีนะที่มีลานกีฬาในชุมชนนะฮะ
มันก็ได้ออกกำลังกายแล้วก็ได้สุขภาพแข็งแรงครับ ชาวบ้านได้มาร่วมกัน และเด็กๆก็ได้มาเล่น
มีเครื่องออกกำลังกายสวนหย่อมให้ชาวบ้านได้นั่งพักผ่อนยามเย็นเป็นพื้นที่สีเขียวที่พ่อแม่พี่น้องได้สูดอากาศที่บริสุทธิ์ มีภูมิทัศน์ที่ดีมีสิ่งแวดล้อมที่ดีจะทำได้แค่ไหนมันก็อยู่กับชาวบ้านที่จะสานต่อเราอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขเราอยู่อย่างสบายใจเราก็อยากได้คุณภาพชีวิตอย่างเงี้ยไว้ให้ลูกหลาน
ไทยเบฟเชื่อว่าสุขภาพที่ดีของคนในชุมชนคือรากฐานของการพัฒนาที่ยั่งยืนเราจะยังคงเดินหน้าสนับสนุนโครงการดีๆที่ช่วยให้ทุกคนในสังคมไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและเติบโตไปพร้อมกัน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน